สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะ เช้ามื้อนี้ก็พามาเข้าสวนครัวมาอัปเดตผักเนาะจ้ะ หยอดเมล็ดผักไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็พามาอัปเดต นี่ผักกาดหินน้อยเด้อจ้ะนี่ หว่านไว้ถ้ากินกับป่น กับส้มตำเนาะจ้ะนี่ ใกล้สิพอกินแล้วจ้ะนี่ พันธุ์น้อยเนาะจ้ะ สิเป็นจั่งซี้ ใบหยักๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็เก็บกินได้แหละเนาะจ้ะ ส่ำนี้ก็เก็บกินได้ เฮาก็หย่อนเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กะละมัง ในผักก็สั่งในเพจเขาเจ้าเนาะจ้ะ ถุงละ 10 บาทเด้อจ้ะนี่ เมล็ดพันธุ์ผัก ถูกๆ พี่น้อง สั่งมาหลายอย่างอยู่ สั่งแต่ในผักก็เบิดเป็นพันแล้วล่ะ สั่งดินแหน่ สั่งผักแหน่ ซื้อกระถางแหน่ นี่ ก็ต้องลงทุนเนาะจ้ะ เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุน ไปขอหมู่ หมู่ก็บ่มีดอก เขาบ่มักปลูกมักกินคือเฮา เขาบ่มักกินผัก เจ้าของมักผักก็สั่งมาปลูกเนาะจ้ะ ผักกาด ผักกาดหินพันธุ์น้อย อันนี้ก็อันเบี้ยบักพริกสั่งมาคือกันเนาะจ้ะ นี่ มันมีสองพันธุ์เนาะจ้ะ นี่อยู่ในนี้ อันนี้มันสิเป็นบักพริกก็มาสั่งมาจากพัทลุงพุ้นนะจ๊ะ พริกพันธุ์ภาคใต้เนาะจ้ะ พันธุ์ดกหน่วยขาวๆ ยาวๆ สมกันกับอันบักพริกอันนั้น พริกแดงเฮานี่เนาะ พริกที่เฮาตากแห้งนะจ๊ะ หว่านสมกัน ปนกัน มีสองพันธุ์ อันนั้นก็ผักเป อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่าย ผักกุยช่ายแม่นล่ะ ผักแป้นเนาะ ผักกุยช่าย เอาไปคั้นส้มหรือว่ากินกับอันนั้น เฮ็ดขนมกุยช่ายได้เนาะจ้ะ นี่แซ่บเด้นี่ นี่ก็สะระแหน่นี่ก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็ซื้อนำรถตลาดพุ่มพวงนั่นนี่ 10 บาท เอามาชำไว้ก็ติดละ ยอดใสแล้ว นี่กะเพราเนาะจ้ะนี่ กระเพราเกิดเอง เพราะว่ามีต้นอยู่ อันนี้ก็สิเป็นป่าใบชะพลูเนาะค่ะนี่ เป็นดงเลยจ้ะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้แนว หรือว่าอยากกินกับลาบก็มาเก็บได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็ผักบุ้ง หว่านใหม่ หว่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้เกิดก่อนเนาะจ้ะ ก็สิพอต้มใส่สุกี้ละ พู้นก็ผักหวานป่า เสียงรถคือจั่งเกี่ยวข้าวอยู่หน้าเฮานี่ เสียงดังอยู่ทางหน้าเฮาเด้ <coughs> นี่ก็บักพริก พริกกะเหรี่ยงคือกัน บ่แม่นพริกกะเหรี่ยงแม่นล่ะอันนั้น พริกตำอันนั้น น้ำพริกกะปินะ พริกขี้หนูสวน หญ้ากำลังเกิด เกิดแซวอยู่เนาะจ้ะเนาะ พริกขี้หนูสวนก็สั่งมาเนาะคือกัน ทางนี้ก็สิเป็นผักแป้นคือกันเนาะจ้ะนี่ กำลังงามเนาะ จักหน่อยก็สิตัดคั้นส้มให้เพิ่นงามกว่านี้ก็ ตัดไปคั้นส้มก็แซ่บๆ พี่น้อง อันนี้ก็พริก พริกกะเหรี่ยงคือกัน มาทางนี้ก็เป็นเตยหอมในโอ่งมังกรเนาะจ้ะ <coughs> หน่วยผักหวาน ดกดก อันนี้ก็อันลงบ่อนี่ก็สมดินไว้ บ่ทันได้ปลูกหยังอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ก็ชำเบี้ยบักพริกไว้ เพิ่นใหญ่จั่งสิจิ้มออกไปปลูกในกระถาง หรือในกระสอบเนาะจ้ะ ใหญ่ต้นกล้ามาไว้นี่ นี่ก็มีอีก จักเป็นขี้หนูสวนหรือว่าอันบักพริกอันขาวสี บักพริกหน่วยยาวเนาะ พริกใหญ่ พริกพื้นบ้าน ทางภาคใต้เพิ่นเนาะจ้ะนี่ อิหยังเนาะมาเหยียบนี่เนาะ บีบไว้ก่อนให้ถมฮาก อย่ามันเหี่ยว สองกระถางเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นผักคะน้า คะน้าฮ่องกง หดน้ำมือเส จ้ะ คะน้าฮ่องกง กับอันนั้นผักกวางตุ้งฮ่องตง นี่ก็สิเป็นผักหอมเลยเนาะจ้ะ กำลังคืน ตะกี้ก็สิเน่าตาย ถืกพายุถืกฝน ก็เกือบเป็นสูญพันธุ์ เกือบบ่ได้แนวเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผักสลัดฝรั่งคือกันล่ะจ้ะนี่ เรดโอ๊กเลยจ้ะนี่ ข้อยหดน้ำมันล้มเนาะจ้ะนี่ มันอัว เรดโอ๊กตัวนี้ก็อันมินิคอสแดงเนาะจ้ะนี่ มินิคอสแดง บ่อึดผักกินจ้ะนะ เอามาแปะเนี่ย อันนี้ถุงดำเนาะจ้ะ กำลังเป็น อันเป็นผักสลัด สลัดทางยุโรปเนาะจ้ะ เอามาลองปลูกเบิ่งเนาะ มินิคอสแดง อันนี้เรดโอ๊กเนาะ เกิดดีๆ นี่ก็คะน้า คะน้าใหญ่คือกันนะ ไว้กับต้มก๋วยจั๊บผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็ผักชี หว่านไว้อีก อันนี้อันหอมผักบัวสั่งมาเนาะจ้ะนี่ กำลังเกิดนี่ หอมผักบัว นี่ถุงดำอีกอันหนึ่ง ผักบัวเนาะ กำลังเกิดคือกันจ้ะ ปลูกด้วยเมล็ดเนาะจ้ะ นี่ก็ผักชี ผักชีลาวเนาะ ปลูกใส่กะต่า อันนี้ก็ผักบุ้งอีกเนาะจ้ะเนาะ จักแม่นผักบุ้งจีนหรือผักบุ้งแก้วบ่ทันฮู้เนาะจ้ะ เบิ่งใบเพิ่นใหญ่จังซี้ ฮู้จักเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะ ก็อันนี้ทางหลังเนาะจ้ะ อยู่ทางหลังครัว ข้างๆ นั่นก็เป็นบ่อปลาดุกเนาะจ้ะ ไปเบิ่งทางหน้าครัวมัน นี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็บักพริก ต้นบักพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะนี่ เขียวๆ นี่ก็ผักอันนั้นเด้อ ลองเอามาซำ เห็นคุณต้อมเพิ่นซำก็เลยมาซำคือเพิ่น ผักอ่อมแซ่บจ้ะ ผักอ่อมแซ่บ ทดลองทำเหมือนคุณต้อมนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือ สวีทชาร์ดเนาะจ้ะ ย้ายมา ย้ายต้นกล้า มันกำลังปลงยอดเนาะจ้ะนี่ สวีทชาร์ด อันนี้ต้นม่อนเนาะจ้ะนี่ เขาเจ้าให้มาท่อนหนึ่งหรือสองนี่ล่ะ นี่ล่ะ สองท่อนนี่ล่ะ เอามาเสียบลงนี่เป็นอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แตกแหนงขึ้นแล้วจ้ะเนาะ ทดลองนี่ก็บักพริก เด็ดใบเพิ่นที่เพิ่นแตก อันนี้ก็บักพริกแดงเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผักเคล ผักเคลคะน้าใบหยิกเนาะจ้ะ เอามาชำย้ายต้นกล้ามาใส่ไว้ในคุถัง อันนี้ก็สวีทชาร์ดคือกันเนาะจ้ะ ต้นอ่อนๆ สวีทชาร์ด นี่ก็มะเขือยาวสีแหล่ สีม่วง มะเขือยาวสีม่วงเนาะ อันนี้ก็อันเบี้ยผักอีตู่เนาะจ้ะ นี่กำลังเกิด นี่ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวน้องซีโน่เพิ่นเฮ็ดไว้ <laughs> อันนี้ก็กรีนโคโรเนาะจ้ะ นี่ผักสลัดฝรั่งคือกัน อันนี้คะน้า คะน้า เอ้ย กวางตุ้งฮ่องเต้กำลังเกิด หว่านไว้ ซื้อมาถุงละ 15 บาท อันนี้ นี่ ต้นอันนั้น อะโวคาโดเนาะจ้ะ นี่น้องซีโน่เพิ่นเด็ดยอด แต่ว่าแตกกิ่งออกแล้วเดี๋ยวสิไปปลูกเนาะจ้ะ นี่ก็สิแม่นในผักมันหล่นลงเนาะจ้ะ อันนี้ก็บัตเตอร์เฮดเนาะจ้ะ บัตเตอร์เฮด อันนี้แหละ เป็นอันนั้นเด้อ สิพาเข้าไปเบิ่ง โอ้ย เหม็นขี้ไก่เด้ รถขี้ไก่แล่นกาย อันนี้กันผักกาดหัวสีแดงเนาะจ้ะ เอิ้นหมากแรดิชเนาะ 3 เดือนมันสิเป็นหัวเพิ่นนะ บ่ทันได้พอเดือนเด้ งามอยู่ เพราะว่ากระถางนี่ก็เอาผักเอาหญ้ามาถิ่มลงเนาะ เป็นปุ๋ยหมักเนาะ ได้หลายเดือนแล้วมันเขาก็มาปลูกผัก อันนี้ก็ผักชีฝรั่งเฮา บ่แม่นผักชีฝรั่งไหม ผักชีหอม ผักชีหอม ผักชีไทยเรานี่แหละ ผักชีฝรั่งมันสิเป็นผักเปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ผักกาดหิน ผักกาดหินพันธุ์ใหญ่ เป็นเพี้ยบ่นี่ สิได้เอาน้ำขี้เถ้ามาหดเด่น ผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักกาดเขียวเนาะ อันนี้ผักฟินเล่นะจ๊ะ นี่ผักเมืองนอกคือกันเนาะจ๊ะ ชื่อเพิ่น ผักฟิลเล่ อันนี้ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วดอกตัวนี้ ในเพิ่นเกิดเอง ในเพิ่นเหี่ย เขาก็เลยเด็ดมาชำไว้ทางพู้น นี่ก็ผักชีอีกกระถางหนึ่งเนาะจ้ะ ในของโคม ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาทุกคนเนาะจ้ะ รักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ ลมหนาวมาแล้ว มีดอกไม้นำเนาะจ้ะ เทิงต้นไม้เพิ่นก็อันชันเนาะจ้ะ เทิงกกพิกุล ต้นมะฮุ่งก็บ่ทันเป็นหน่วยอยู่จ้ะ ไว้ทางพุ้นก็ทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า